สวัสดีครับ พบกับช่องสายมูพากิน Family นะครับ วันนี้เรามาทำบุญหรือว่ามูที่วัดถ้ำศรีธนนะครับ อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้นะครับแอดก็ได้มาเยี่ยมบ้านที่จังหวัดบึงกาฬ ก็ได้มาทำบุญที่วัดถ้ำศรีธนนะครับ ไม่ได้มาหลายปีแต่ก็ความเจริญและว่าความงดงามนะครับ ของวัดถ้ำศรีธนแห่งนี้ก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมครับ มีโขดหินมีที่ท่องเที่ยวมีลานจอดรถที่กว้างขวางนะครับ แล้วก็มีที่ทำบุญนะครับ จุดตรงนี้ที่ได้ชื่อว่าวัดถ้ำศรีธนก็มีกล่าวขานตั้งแต่อดีตนะครับ ว่ามีท้าวศรีทนมโนรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนนะครับว่ายังคงเหมือนเดิมหรือว่ายังคงสวยงามศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม เราจะต้องไปเสี่ยงทายนะครับ หินเสี่ยงทายข้างบนนะครับ ที่วัดถ้ำศรีธนครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ได้แวะทำบุญ ช่วยทำบุญนะครับ ที่วัดถ้ำศรีธนเพื่อเป็นสร้างบูชา ศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองไปนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะขึ้นไปที่บริเวณข้างบนของวัดถ้ำศรีธนนะครับ ครับจุดนี้ก็เป็นจุดทำบุญสังฆทานนะครับของวัดถ้ำศรีธนนะครับทำบุญถวายสังฆทานเสริมสร้างความร่ำรวยความสิริมงคลครับ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากครับเพื่อนๆที่รับชมช่องสายมูพากินครับ วันนี้ก็เอาสายมูสายบุญครับทำบุญไปฝากครับ ที่วัดถ้ำศรีธนครับ
ที่หนึ่งตลอดที่ดอก
แน่นอนเลยว่ะ
ที่ไปเป็นหมอด้วยเนี่ยหมอ
ครับก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็มาไหว้หลวงพ่อพระโตโคตมะ พระองค์ใหญ่ที่สวยงามตระการตานะครับ ที่อยู่บริเวณข้างหน้าวัดถ้ำศรีธนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่แล้วก็จะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญนะครับ ตรงข้างบนที่สวยงามตระการตาอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ที่เจดีย์วัดถ้ำศรีธนนะครับ และมุมนี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ตรงนี้เอาไหทำนะครับ ไหทำเป็นหอระฆังนะครับ ที่สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งของวัดถ้ำศรีธนนะครับ
เราตามมา
ที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางครับ สวนหย่อมสวยงามมากครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปขอพร ที่เจดีย์ข้างบนนะครับ บันไดก็ค่อนข้างชันนิดนึงครับ กฐินเคยมากี่ครั้งแล้วครับ
นี่มากี่ครั้งลูก
ฮะ
ไม่เคยมา
อ๋อ วันเป็นครั้งแรกเนาะ
ไม่เคยมา
อ๋อ ไม่เคยมาก็พาท่านผู้ชมไปดูข้างบนหน่อยว่ามันมีอะไรนะครับ
ข้างบนเราจะได้ชมวิวทิวทัศน์ของอำเภอปากคาด
โอ้โหครับ เป็นจุดมุมไฮไลท์นะครับ มุมดูแลนด์มาร์คหรือว่าทิวทัศน์ที่อำเภอปากคาดนะครับ
มาดิ ทุกอย่าง ว่าทำไมขึ้นมาอยากไปนี่ขึ้นมา
มองไปข้างบนนี่ก็เห็นทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ และแล้วเราก็มาถึงข้างบนนะครับ จุดชมทิวทัศน์ที่อำเภอปากคาดนะครับ มองจากมุมบนนี่ก็จะเห็นทิวทัศน์สวยงาม เห็นแม่น้ำโขงด้วยนะครับ 360 องศานี่บรรยากาศเขียวขจีสวยงามมากครับ และตอนนี้เราก็มาถึงข้างบนนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองครับ หรือที่ชาวปากคาดนับถือคือหลวงพ่อพระไสยนะครับ ตั้งสง่างามนะครับ ข้างบนเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับ จะมาขอพรมาทำบุญที่วัดถ้ำศรีธนแห่งนี้ก็มาได้ที่ครับ มาที่อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬนะครับ มาขอพรนะครับ โดยทางช่องสายมูพากินนะครับ ก็จะเป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอพรสิ่งไหนดี สิ่งไหนที่มีความสุขก็ขอให้เพื่อนๆตั้งอธิษฐานนะครับ ขอให้สำเร็จสำเร็จ
เขาให้มาอยู่แต่เขาอยู่มอไหน ม.1 ม.2
อันนี้ก็จะเป็นหินพระพุทธรูปเสี่ยงทายนะครับ โดยยกครั้งแรกอธิษฐานยกขึ้นก็สิ่งที่ขอพรก็ขอให้สำเร็จ ส่วนครั้งที่สอง
จะยกไม่ขึ้นเหรอ
ยกที่สองก็จะอธิษฐานเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่ขึ้น ขอให้เพื่อนๆนะครับ ที่มาก็ศักดิ์สิทธิ์มาขอพรนะครับ ที่วัดถ้ำศรีธนแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวบอกมีตรงไหน ตรงนี้คือทำบุญปะ อ๋อ คือบริจาค
เดี๋ยวมาดูรอบๆนะครับ ข้างบน เจดีย์น่าจะสูงประมาณตึกสัก 6 ถึง 7 ชั้นนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมช่องสายมูพากิน Family นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นแนวทางคลิปดีๆ ที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ในช่องสายมูพากิน Family นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดไลค์กดไลค์กดติดตามครับ ช่องสายมูพากิน Family ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมทริปจังหวัดบึงกาฬ สวัสดีครับ